สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่กุสุคนค่ะมาพบกันกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นะคะเดี๋ยววันนี้จะพาชม ว่า หลังเวทีเราตอนนี้ทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็ มาเริ่มต้นเลยกับน้อง ยูจินะคะ ยังอยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าจ้ะพี่น้องกลับมาแล้ว
ยูจิ เจ้าของ ผลงานเพลงหลอกอายอยู่ริมโขง
ของค่ายปุ๊กลุกเพชร
ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะมีคนถามปุ๊กลุกอยู่ว่าน้องยูจิยังอยู่เหมือนเดิมไหม
อยู่คือเก่าจ้า
อยู่คือเก่ามากกว่านี้งามกว่าเก่าพี่น้องว่า
งามอยู่บ่
งามคัก น้องยูจินะคะน้องมาตามล่าฝัน
ตามความ หลังฮา
งามกว่านี้ผู้งามกว่าเก่าได้อพี่น้องอีหลีงามกว่าเก่า สวย <laughs> เป็นจังไดใกล้สิปิดวงแล้วนะคะ
ก็ ดีใจจ้ะสิได้ปิดวงสิได้พักแล้ว
ดี จะได้ปิดวง จะได้พักแต่
สิได้พักแล้วเมื่อย
พักแล้วจะสีสานต่อไปคือเก่าบ่
สานต่อไปเก่า
ยังอยู่เหมือนเดิม
ปีนี้ได้อยู่ต่ออยู่เพราะปีของยายนี่ได้กลับไปเบิ่งยาย
โอ้ได้กลับไปเมืองย่าย
ยายเลาป่วยก็เลยได้กลับไป
แล้วตอนนี้ย่ายอยู่กับผู้ใด
ตอนนี้แม่กลับไปเบิ่งยายจ้ะ
โอ้แม่กลับมาดูยายมาอยู่เป็น มาดูแลยายเนาะ
ใช่จ้ะ
แสดงว่ายูจินนี่ได้เห็นงานเต็มที่เลย
แม่นจ้ะ
นะฮะปีนี้ก็อยู่จนปิดฤดูกาลแล้วก็ฤดูกาลหน้าก็
สลับกัน ต่อ
อยู่ต่อโอ้ยนี่สุดยอดเลยน้องยู
ต่อเหมือนเดิม อยู่ยาว
นี่แหละอยากได้แบบนี้แหละอยู่ยาวเลยอันบ่
อยู่ยาวรอบนี้บ่ถิ่มไปไสดอก
นะ งวดเมื่อนี่คือลงไปเมืองย่ายเพราะว่าแม่ยังเห็นงานอยู่กรุงเทพเนาะ
ใช่ แม่นจ้ะ
เดี๋ยวนี้แม่มาเมืองย่าย
เบิ่งยายกับน้องบ่ได้เบิ่งแทนเบิดได้ดูแลเบิดทุกอย่าง
ให้ลูก โอ้ แม่น แสดงว่าอยู่นี่มาจิ้มกันอยู่นี่ก็ยังส่งให้ย่ายพร้อม
ใช่จ้ะส่ง
สุดยอด
ให้คือเก่า
นะคะนี่คือทุกคนถามหาว่ายูจิเป็นยังไงแมวสมอกับบ่ได้มามีโอกาสมาได้ทายอันนี้ได้มาทายน้องยูจิเอาเป็นว่า ถามไปเลย สอบประวัติน้องยูจิไปเลยเนาะ เป็นจังใดได้มาอยู่จังซี่ก็คือมวนเนาะมีหมู่มีพวก
ม่วน ม่วนเมื่อยสนุกแบบว่าครบรสเลย
ม วนมวยครบรถช่วงนี้ก็คือต้องเมื่อยจักหน่อยเพราะว่ามันช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงนั้น
แล่นหอบของแหน่ก็อันนี้มันก็เริ่มชินแล้วล่ะ
เมื่อยก็ต้องอดเอาคือเก่า
แม่นจ้ะ
สู้คือเก่า เพื่อจะสร้างผลงาน แต่มาวันนี้นางสวยจริงๆสวยงามมาก พูดนะ นะคะ
ผู้เต็มขึ้นบ่พี่น้อง เดี๋ยวยายนี่ยังกระโดกกระเดก
บ่ได้กัน ช่วงมาช่วงนี้เป็นสาวขึ้นก็เก่าค่ะเป็นสาวแห้งสวยแห้งสวยงามแห้ง คุณนะคอยว่ามันไม่ยิ่งป้าดสุดยอดนะคะแล้วก็ นาง มางวดนี้เฮ็ดงานเต็มที่ให้พี่น้องฝากให้กำลังใจน้องยูจินำในเด้อ นะคะน้องยังมีน้องสาวน้องชาย
น้องสาวน้องสาวจ้ะเป็นผู้หญิง
น้องสาว น้องสาวเนาะยังมียังส่งน้องเรียนพร้อม นะคะ นะครับยังมีน้องแล้วก็มียายที่ยังบ่ค่อยสำบายเนาะ
จ้ะ
ยายจะบ่สำบายแล้วก็
ป่วยแล้วเฒ่าแล้วล่ะครับมีโรคแทรกซ้อนมาหลายอย่าง
แม่น เนาะ
รอบล่าสุดก็ได้เข้าโรงบาล
จ้ะ น้องอายุเท่าไหร่แล้วก็น้อง 7 ขวบยังอยู่ป
น้องสาว อยู่ม.3แล้วจ้ะ
โอ้น้องอยู่ม.3ห้วยผู้ใหญ่เหรอเต้นเนี่ย
ใหญ่แล้วทันเอ่ยแล้ว
<laughs> น้องบ่อยากมาออดิชั่นติร้องเพลงเป็นบ่
น้องร้องบ่เป็นเลยร้องก็บ่เป็น
เออ ผู้งามคือใหญ่บ่
เว้าก็บ่เป็น
ผู้งามก็ใหญ่
ผู้งาม ผู้งามกว่าเอื้อย
<laughs> ผู้งามก็ใหญ่ นะคะเรียนหนังสือเนาะให้น้องเรียนสะก่อน นะครับฝากพี่น้องให้กำลังใจน้องยูจิแน่ ก็ ทุกอย่างมีพร้อมหมดเนาะ
น่าจะมีพร้อมเบิด
บ่มีศาสตร์ติ
ศาสตร์เหี้ย
ศาสตร์เนี่ย
ศาสตร์ก็ขอลาก
โอ้โห ฉันขายอยู่เด้อเธอ <laughs> เขามาลักเอาศาสตร์
เขามาลัก เขามาลักศาสตร์อยู่หลังฮ้าน
เดี๋ยวว่าเป็นหยังเดี๋ยวมีอสมอเดี๋ยวยังอยู่สองผืนอยู่ นะครับ หยาจะได้มาติดจะมาศาสตร์เสียพี่น้องมึงเนี่ย คันปูยังสีนี่มันเหนียวแล้วก็เวลาฝนตกน้ำมันขังเนาะ
แต่มันก็เป็นกลิ่นอับขึ้นมาบัดทีนี้
เป็นกินอับบ่ว่าตาศาสตร์กันยังอับอันนี้แห่งเสียอับก็ศาสตร์เพราะว่ามันไม่มีที่ระบาย โอเคเดี๋ยวน้ำแมวสมอยังอยู่ผืนหนึ่งสองผืนนี่แหละเดี๋ยวมึงก่อนทั้งรถ กันมีกับจังวากัน นะครับอันนี้น้องช่วยเหลือแต่ก่อนน้องเขาช่วยเหลือแต่ตอนนี้แมวน้องก็ได้ล่าเนาะล่าไปเมืองย่ายแมวสมอก็ได้เปลี่ยนคนดูแลตะกี้ก็เป็นนางนี่แหละเป็นองครักษ์ขวา กับอีมอด <laughs> อีตาเบอร์
อยู่ค่ายปุ๊กลุกเพชรบึงกุย
อยู่ค่ายปุกลุกเพชรบึงกุย นะคะเอาจัดของ เดี๋ยวแมวสมอสียางต่อนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องยูจิด้วย ปีหน้าคงต่อเนาะโอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ค่ะ ยาวๆ
เนี่ยอันนี้บอกจากปากเลย100%แน่นอนเนาะโอเคเลิศเลิศเลิศมักแบบนี้แหละ
100%เลยเหรอ
นี่จานเปียกเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> โอ้ย จานเปียกเปลี่ยนไปพอหวัง จานเปียกเปลี่ยนไป
ที่ไหนคือวางครับ
ในอันเนี้ยโอ้ยครับ <laughs> คักไข่เนาะเนี่ยพูดอายุกับไม่กับไหล
เออมันคอยไหลหาดได้กันตัว
ไม่ สวัสดีอาจารย์สมหวังจ้า
ค่ะ
เอ้า หัวตะมาได้เนาะมือนี้เนาะ
เออพอล่าสองมือ
โอ้
พอล่าไปหาหมอ หมอเบาหวาน
จ้าจ้า
หมอนัด
หมอเพิ่นนัด
3 เดือนเท่านึง
จ้ามือว่านเมื่อก่อนหนูก็ไปหาหมอ หมอนั่นอยู่ม.6
ที่
เมื่อ
พ่อเขาบ่พ่อเขาบ่
อ่ะ บ่พ่อเขาไปโรงเรียน
เออวันธรรมดาก็พอแต่วันน้องนะมาเสาร์วันอาทิตย์ตัว
จ้ากินข้าวเราไปพ่อ
ได้ยินข่าวเด้
เออบา
มื้อนี้โสด
มื้อนี้
บ่ได้ส่ง
โสดติ
แม่เราบ่ทันมาตัวนี้แม่เราไปส่งลูกสาว
โอ้เออ มาบ่ได้ล่ะ
มันมาประมาณมันตีเวลามันตี6ตี7
โอเคเลย สำหรับอาจารย์หวังมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อล่าหมอนัดสองมือมาแล้ว
มาแล้ว
อาจารย์สมหวังเฮาบ่หนักสันติคือจังได
นางอยู่เดียวไปเอา
กินไปเขา
บ้านกินพวก
เอา
อันพ่อเลยที่กินข้าวเจ้าอัน แนวเขาให้กินข้าวเจ้าพ่อกินข้าวเจ้าว่าแต่ในบัลลอดถ้าไฟเสียบอยู่ไฟบ่ทันมา
ของหนูกับมือถือแต่ว่าของพยาการใช้มาเรียบไฟ
ว่ารถถ้าคุณบ่ทันไปพ่วงไปอยู่เลยบ่มีไฟที่เสียบ
จ้าจ้า
ผมไปหาลงขั้วทางไหนบุ
นั่นละตรงไปหันละ มาแล้วอาจารย์หวังมาแล้วมาแล้ว นะคะ ฟังทั้งนี้เป็นคอสตูมที่วางเว้นเอาสมอมาทายว่า เป็นเต็นท์ ที่ยังไม่ทันได้ลงขนตอนนี้ลงขนเรียบร้อยแล้วนะพี่คะ ฮัลโหลเพื่อนตุน สวัสดีจ้าเพื่อนตุนเพื่อนสาวข่อยเดี๋ยวนี้เอาไปมาเป็นเพื่อนสาวกันแล้ว โอ้เอาสู้สู้พี่น้อง นะคะด้านหน้าเวทีมื้อนี้เป็นเวเป็น สนามโรงเรียนเนาะครับพี่น้องกว้างกว้างจักหน่อย นะคะพี่น้องค่ะโอ้ เริ่มคนเริ่มมาจับจองที่นั่งกันแล้ว นะคะเนาะส่วนเวทีเฮากะ 80 85% แล้ว นะคะ อ่ะ ต้นจวง <laughs> เออสอดคนแล้ววันนี้ ผู้นี้บ่เฮ็ดหยังนี่สอดตะคนเด่นนี่ เจ็บปอใสนี่ บุญเหินลุงลำเพิ่น ฮะ บ่ย่านจักเบ็ดขันย่านบ่มาฮอดพี่101เด้อมื้อนี้101เด้อ <laughs> นะคะ สอดคนละ พี่น้องสำหรับสามอันไฟคือนั่นติดแท้ เสียบเราเด้ฉันไปเสียบเรา โอเค จะต้อง พี่น้อง นี่ก็คอนโดมีอสมอ นะจ๊ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official สามก็มาติด อ๋อ นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอีหลานำเด้อช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นะคะกดติดตาม โอ้ติดแล้ว นะครับพัดลมติดแล้ว ง่ายหมุนตุลุยตุลุยแล้วนะคะ ว่าท่านในล่างจักเทียยกพัดลมก็ได้ นะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ๊กลุกกะครับให้พี่น้องได้มาชมหลัง เวทีบรรยากาศของน้องๆแดนเซอร์เดี๋ยวแม่อสมอซอยสิเจาะ น้องแดนเซอร์ทุกๆคนว่าเป็นยังไงบ้างนะคะว่าให้พี่น้องอยากเมืองผู้ใดนะคะมีคน ให้แม่อสมอ อยากให้ไปทายอันน้องยุจิไปถามข้าวน้องยุจิ ว่ายังไงก่อนน้องแบม โอ้ ไฟคือมืดแต่ฉันดอก บ่เห็นได้บางหัน
ว่าท่านได้เปิด
อ๋อ
เขาบ่ทันได้ยกกล้องนั่นน่ะ
จ้า นะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกติดตามด้วยค่ะเด้อฝากกดติดตามให้แน่ย้ำกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่ถามโฆษณาเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เฮาทำคลิปต่อไปขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสกรสวัสดีจ้า